สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับอุ้มอีกแล้วนะคะ ในช่องอุ้ม Love in Channel ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราสอนที่เราทำไอติมไปนะคะ เราก็บอกว่าสามทุ่มนะคะ เราจะมากินไอติม แต่ว่าปรากฏว่าเมื่อกี้นะคะเราไปดูมามันยังไม่เป็นนะคะ ไม่แน่นะ เราอาจจะได้ลงคลิปตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่ง หรือไม่ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ตอนสายๆแบบบ่าย เอ้ยไม่ไม่บ่ายดิประมาณเก้าโมงแปดโมงอย่างนี้นะคะ ก็รอติดตามกันไว้นะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูไอติมก่อนดีกว่า ไปกันเลย อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าของเรานะจ๊ะ คือบ้านเราออกมาแบบนี้รกๆนะจ๊ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตู้เย็นกันแล้วนะ สติกเกอร์อันนี้เราเป็นคนเอามาแปะเองนะ ให้ตู้เย็นดูมีสีสันมากขึ้น ตรงนี้ก็แปะนะจ๊ะ นี่ก็อุณหภูมิเท่าเดิมนะจ๊ะ เลขเจ็ดจ้ะ นี่นะเลขเจ็ด แล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่โต๊ะหินดีกว่า เดี๋ยวนะ นี่นะคะ เป็นไงล่ะ พังเละ เดี๋ยวเราขอตัวไปเก็บกวาดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเทน้ำส้มเติมไปดีกว่า มันจะพอหรือเปล่า ไม่น่าเลยแล้ว แค่บอกไม่เป็นอย่างเดียวก็พอแล้ว โอ้ย คลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้เละ นี่นะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูต่อเลย กลัวมันจะหกอีกอะ คือตามจริงมันก็เป็นเกล็ดๆน้ำแข็งแล้วนะคะ แต่คือว่าแบบ นี่หกไปนะคะ เหลือเท่านี้ มันเราจะเติมน้ำส้มพอหรือเปล่า นี่นะคะ เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ โอเค เราต้องรีบเอากลับไปแช่นะ เดี๋ยว นี่นะคะ หกไปสองฝานะคะ ฝาสีเขียว แล้วก็ฝาสีส้ม แล้วก็ฝาสีฟ้านิดนึง แต่ไม่เป็นไรหรอก โอ๊ย นั่น วาย คลิปนี้เละ เละทั้งคลิป ไม่ลงแล้ว ค่ะเพื่อนๆ แล้วเมื่อกี้นะคะ เกิดเหตุการณ์ น้ำส้มหก เสียใจ คือเปื้อนหมดเลย แต่เราเช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเช็ดน้ำเปล่าอีกรอบนึง เพราะว่าเดี๋ยวมดมันจะมานะคะ โอเคก็ แต่ไอติมเรายังเหลือนะคะ แล้วก็เทน้ำส้มที่เหลือลงไปต่อนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารอชมคลิปกินไอติมกันตอนแปดโมงหรือไม่ก็เก้าโมง หรือไม่ก็หกโมงอะไรทำนองนี้กันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย